สวัสดีครับสวัสดีครับผมตี Thunderbike นะครับวันนี้นะครับพี่ตีก็จะพามารีวิวนะครับ Royal-Enfield Classic500 นะครับปี 2018 สีโครเมียมสุดหล่อคันนี้กันนะครับผมแต่ก่อนที่จะมารีวิวนะครับตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ร้าน Thunderbike พระราม 5 จังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือ 2 คุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า 130 คันนะครับ ร้านพี่ตีครับมีบริการหลังการขายเรากล้ารับประกันเครื่องยนต์และระบบไฟนะครับ1 เดือนเต็ม ในกรณีที่เกิดการเสียหายต่อเครื่องยนต์และระบบไฟนะครับเรากล้าเปลี่ยนและเคลมอะไหล่ชิ้นนั้นให้ทันทีนะครับ ร้านพี่ตีมีบริการจัดไฟแนนซ์รถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศที่สำคัญครับเรามีบริการขนส่งรถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศด้วยเช่นกันเอาเป็นว่าในยุคโควิด -19 แบบนี้นะฮะ ท่านไม่ต้องมาที่ร้านผมแล้วครับ ท่านสามารถซื้อรถและก็รับรถได้ที่หน้าบ้านท่านเลยนะครับผมเอาเป็นว่าสนใจไง add ไลน์มาชนนะครับ add ไลน์มากันนะครับผมมาเรามาดูว่ารถคันนี้จะวิ่งมาเท่าไหร่นะครับเราเลขไมล์มาดูเลยครับ รถคันนี้ครับเลขไมล์วิ่งมา 6,420 กิโลเมตรแท้ๆเลยสภาพสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงนะครับนี่ครับตุ้มไฟแฮนด์เดิมๆปลอกแฮนด์เดิมๆนะครับประกับไฟฟ้าเดิมชุดแผงคอบนล่างเดิมหมดแฮนด์เดิมนะครับนี่ประกับคันเร่งก็เดิมๆมือเบรกมือคลัตช์สวยไม่มีบิดไม่มีคดไม่มีงอนะครับรถคันนี้เป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับด้านข้างนี่เป็นโครเมียมเงาเงาใสเหมือนกระจกเลยนะฮะแทบไม่มีรอยขนแมวเลยครับท่านผู้ชมครับที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับเบาะนั่งนะครับและเบาะซ้อนแต่งนะครับเป็นหนังแท้เพิ่มความคลาสสิกให้กับเจ้า classic500 คันนี้เป็นอย่างมากเลยนะฮะมาครับ ด้านหน้านี่สติ๊กเกอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์ยังอยู่แก๊ปไฟหน้าเดิมๆสวยๆนะครับโคมไฟหน้าทรงกลมนะฮะให้ความคลาสสิกกับรถคันนี้เป็นอย่างมากนี่ บางคนน่าจะเป็นคาร์บอนตัดลายสีดำขลิบทองโอ้โหก็บอกว่ามันเพิ่มความดุและความคลาสสิกกับรถคันนี้มากๆเลยนะครับยางหน้าหลังเดิมๆติดรถนะครับเต็มๆนี่คือ 6,000 กิโลเมตรแท้ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับพี่ตีไม่มีเก็บไม่มีปัดไม่มีเก็บงานอะไรทั้งสิ้นนี่คือเดิมๆเลยนะฮะ หน้าเครื่องแห้งๆใสๆนะครับแทบไม่มีคราบขี้ดินคราบหินเห็นไหมครับรอยหินกระเด็นแก้วก็ไม่ค่อยมีนี่บ่งบอกถึงอายุการใช้งานของรถเลยนะครับ แข้งเครื่องฝั่งขวาเดิมๆสวยๆไม่มีปัดเงา คีบเครื่องนะครับสวยๆไม่มีแตกหักไม่มีล้มเลยเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ นี่ฮะพักเท้าเดิมๆยางยังไม่สึกเลยนะครับ ที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับ Libero Moto นะครับผมเดี๋ยวมาฟังเสียงว่าท่อเนี่ยจะกระแทกและดุดันขนาดไหน นี่ นี่ สั่นทั้งรถ โอ้โหกระแทกดีที่สั่นทั้งรถเลยนะครับผมนะครับไล่ให้ดูครับความสวยและความใสนะครับแต่ท่านผู้ชมจากทางบ้านไม่มีเวลามาดูรถนี่ครับดูจากคลิปรีวิวพี่ตีได้เลยนะครับเราให้ดูกันทุกจุดเห็นไหมครับ นี่ฮะสวยใสจริงๆครับโช้คหลังเดิมๆนะครับโซ่สเตอร์เดิมติดรถมาจากศูนย์เห็นไหมครับโอ้โหนี่ฮะ นี่ครับ ล้อหน้าหลังเงาๆนะครับโครเมียมเงาๆเลยครับ นี่ครับบางคนนี่ครับบางคนหลังเดิมๆเงาๆนะครับท้ายเดิม นะครับท้ายตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ โอ้โห บอกว่าสวยหล่อคลาสสิกในสไตล์ผู้ดีอังกฤษเลยนี่ครับ ฝั่งซ้ายสวยครับ นี่ครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายสวยๆนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับโอ้โห เหมือนใหม่ป้ายแดงคลิปเปอร์ฝั่งซ้ายเดิมๆจานเบรกด้านหน้านะครับแทบไม่สึกเลยครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับผม รถคันนี้เนี่ยพี่ตีนะครับให้ไปเลยฮะสภาพนี้ 90% แล้วกัน ไม่กล้าให้สูงเดี๋ยวจะหาว่าโอ้โหพี่ตีเข้าข้างตัวเองหรือเปล่านี่ที่สำคัญเราเปิดราคาคันนี้ไว้อยู่ที่ 139,000 บาทเท่านั้นพร้อมท่อแต่ง Libero Moto นะฮะกับสีนี้หาโคตรยากและโคตรหล่อเอาเป็นว่า ท่านใดที่สนใจรีบแอดไลน์มาคุยกันเลยครับ บอกว่าถ้าใครช้าอดแน่นอนครับสีนี้สุดท้ายนี้สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้พี่ตีขอฝากเข้าไปกดติดตามฝากกด Subscribe กับช่อง Channel Thundersuperbike ของเราด้วยขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ